สวัสดีครับ อยู่กับ คิว คิว พี Shop เหมือนเดิมครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ GPX Demon สองร้อย GR สองร้อย อาร์ นะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ คันนี้บอกเลยว่า รถวิ่งน้อยมากนะครับผม มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับตากล้องมา นะเลขไมล์คันนี้ คันนี้เลขไมล์ หกพันสองร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับผม มีบอกอุณหภูมิ บอกน้ำมัน บอกรอบเครื่อง บอกความเร็ว บอกเวลานะครับผม มีให้ครบหมดนะครับ ระบบไฟ ออกครบนะครับผม อ่ะ ตากล้องเข้ามาถ่ายรอบคัน นี่ครับผมเครื่องเดิมๆนะครับ โช้คเป็นโช้คหัวกลับแล้วนะครับผม ไฟหน้าสวยๆนะครับ คล้ายๆ อาร์ วัน เลย อ่ะ อ้อมไปทางนู้นเลยตากล้อง วันนี้มีตากล้องพิเศษมานะครับ สวยๆนะครับผมมี บังโซ่แต่งนะครับผม อันเดิมมัน หมาแทะนะครับ คันนี้ตำหนิไม่มีอะไรมากนะผม มาตากล้องมาถ่าย ตำหนิ เจ้าของ รถคันเดิมนะครับผม เจ้าของเดิมเขาเลี้ยงจอดไว้กับหมานะผม หมาแทะนี่หมาตัวนี้นี่ นี่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่หมาอยู่บ้านหมาอยู่บ้านเจ้าของเดิมนะผมแทะนี่ แล้วก็มีฝั่งนี้ นี่รอยฟันมารอยเขี้ยวมา ไม่มีลมนะครับคราวนี้ไม่เคยล้ม
แม่ทำไมมัน
นี่ นิดเดียวนะครับผม
ทำไมมันแทพ่อ
นอกนั้นปกติหมด
แม่ทำไมทำไม
มาผมป้องก็จะบอกเดี๋ยว มามาฟังเสียงเครื่องกัน
เขาเสียง
ฮะ ทำไม แน่นๆนะผมย้ำกันอีกทีคันนี้เป็น Demon GR สองร้อย อาร์ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หกพันห้าร้อย นะครับผม ไมล์ หกพันห้าร้อย กิโล คันนี้ดาวศูนย์บาทนะครับผมส่งเพียงงวดละ หนึ่งพัน เก้าร้อย กว่าบาทนะครับผม สามสิบหกงวด ดาวศูนย์บาทเองนะครับ หรือว่าใครอยากซื้อเงินสดนะครับผม ราคาเพียง สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาในเพจ Facebook ภาษาอังกฤษ คิว พี Shop ทักเข้ามาใน Facebook ภาษาไทยเนตรมอเตอร์ เดี๋ยวไฟเลี้ยวหักนะครับผม หรือรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ